ที่ดินแปลงนี้นะครับบอกได้เลยนะครับเหมาะกับการซื้อเก็บหรือว่าซื้อไว้เก็งกำไร หรือใครอยากจะปลูกสร้างบ้านก็ได้เลยนะครับทำเลตรงเนี้ยเลี้ยวเข้ามาจากตรงหน้าปากซอยแยกวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยอยู่ราวประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดแนวรายทางแล้วก็เพิ่งจะปลูกสร้างใหม่กันนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ดินแบ่งขายใช่ไหมครับแปลงนี้ของเรานะครับหกไร่สามงานเกือบเกือบเจ็ดไร่นะครับแล้วก็หน้ากว้างสวยๆเลยนะครับหน้ากว้างทางด้านฝั่งเนี่ยที่ติดกับถนนหินคลุกนะครับจะกว้างอยู่สองร้อยเก้าสิบเมตรลึกเข้าไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยสามสิบหกเมตรครึ่งใครอยากจะซื้อเอาไปทำแปลงแบ่งไปปลูกสร้างบ้านขายดีเลยนะครับผมตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนหินคลุกที่บดอัดเอาไว้กว้างอยู่เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ตรงด้านท้ายของแปลงครับสามารถเลี้ยวออกตรงถนนเส้นเขาประทับช้างได้ด้วยเราเห็นวิวภูเขาด้านหน้าตรงด้านนู้นใช่ไหมครับอันนั้นนะคือสวยเลยนะครับผมอันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าการปลูกสร้างบ้านเนี่ยทำเลฮวงจุ้ยดีมากเนื่องจากว่าด้านหน้าแปลงตรงด้านเนี่ยครับที่หน้ากว้างสองร้อยเก้าสิบเมตรเนี่ยหันหน้ามาทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมใครอยากจะได้เอาไว้ปลูกสร้างบ้านเนี่ยถือว่าทิศฮวงจุ้ยดีมากนะครับแล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่เชื่อมต่อกับถนนคอนกรีตเลยนะครับเพราะว่าถนนคอนกรีตเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงแปลงของเราพอดีเลยนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าอยู่น้ำประปาก็อยู่ตรงหัวมุมนั้นนะครับถ้าเกิดเรามาทำที่ดินพัฒนาโครงการเนี่ยเราเทราดคอนกรีตเข้าไปเลยถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับผมแปลงนี้ราคาขายหกไร่สามงานขายไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับคุณไปเช็คราคาได้เลยบริเวณเขตเนี้ยขายกันไร่หนึ่งเนี่ยเป็นล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับแปลงนี้อยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับอยู่ใกล้โรงพยาบาลใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นใกล้กับตลาดจอมบึงเนี่ยห้ากิโลครึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเจ็ดสิบแปดเมตรครับโอ้โหสวยงามแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ